ศีลที่ไม่เสมอกัน คือรอยแยกเล็กๆ ที่ทำให้ใจเราห่างกันทีละน้อย เมื่ออยู่ร่วมกันโดยไม่เข้าใจ ทุกข์ยิ่งก่อตัวลึกในหัวใจ สุดท้ายเรารู้ว่าการยึดเหนี่ยวไม่เคยทำให้ใครสงบได้จริง เพราะการปล่อยวางต่างหาก คือประตูเดียวที่พาใจให้เป็นอิสระ ศีลของแต่ละคนไม่เท่ากัน อุปนิสัยต่างกัน ความคิดต่างกัน และการยึดมั่นถือมั่นก็แตกต่างกัน เมื่อต่างคนต่างยึดในความคิดของตน ความทุกข์จึงเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดสำรวมศีล ผู้นั้นย่อมได้ความผาสุก ศีลเปรียบเหมือนรากฐานของชีวิต หากไม่เสมอกัน ย่อมเกิดความสั่นคลอน ความไม่เข้าใจกัน ความขัดแย้งในใจที่ค่อยๆสะสมจนกลายเป็นภาระหนัก การอยู่ร่วมกันจึงต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องนำทาง ปัญญาที่เห็นตามความจริงว่า ทุกคนมีกรรมเป็นของของตน เราไม่สามารถบังคับให้ใครคิดแบบเรา ทำแบบเรา หรือเป็นในสิ่งที่เราต้องการได้ แต่เราสามารถกลับมาดูใจของตนเอง ฝึกให้อ่อนโยน ฝึกให้อดทน ฝึกให้อภัย พระพุทธองค์สอนให้รู้จักปล่อยวาง ไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะการยึดเหนี่ยวสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ทำให้ใจเราบอบช้ำมากยิ่งขึ้น เมื่อเราปล่อยวางด้วยปัญญา ใจจะเบาลง คำพูดของผู้คนเบาลง การกระทำที่เคยทำให้เจ็บปวด ก็ไม่สามารถทำร้ายเราได้เหมือนเดิม ธรรมะไม่ใช่คำสอนที่อยู่ไกลตัว แต่คือการฝึกดูใจในทุกลมหายใจ เมื่อเห็นความไม่เที่ยง เห็นความไม่ใช่ตัวตน ใจก็ค่อยๆ คลายความยึดมั่นออกไปทีละนิด ความสงบจึงเกิดขึ้นไม่ใช่จากภายนอก แต่จากความเข้าใจที่แท้จริงในภายในของเราเอง ขอให้ธรรมะในวันนี้นำพาให้ใจของทุกท่านอ่อนโยนขึ้น เบาสบายขึ้น และพร้อมที่จะเดินต่อไปอย่างมีปัญญาและความสงบ ศีลที่ต่างกัน เปรียบเหมือนพื้นดินที่สูงต่ำไม่เท่ากัน เมื่อเราเดินร่วมทางกับผู้ที่มีพื้นจิตต่างจากเรา ความสะดุดย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดา พระพุทธองค์ตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายมีความเห็นต่างกัน เพราะอวิชชาปิดบัง คนจึงยึดถือในความคิดของตน ยึดในความถูกของตน และไม่เห็นความจริงว่าทุกอย่างเกิดจากเหตุปัจจัย เมื่อใจไม่รู้เท่าทันความจริงนี้ ความทุกข์จึงผุดขึ้นเหมือนเงาตามตัว เราจึงรู้สึกเหนื่อย อึดอัด ฝืนใจอยู่เสมอ เมื่อเจอผู้ที่ศีลต่ำกว่าเรา หรือแม้ศีลเท่ากัน แต่จิตยังไม่ตรงกัน จึงเกิดความกระทบง่าย โกรธง่าย ผิดหวังง่าย พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้จักปล่อย ปล่อยไม่ใช่ผลักไส แต่คือการวางใจให้ถูกต้อง เห็นตามความเป็นจริงว่า เขาก็เป็นไปตามกรรมของเขา เราก็เป็นไปตามกรรมเรา หากเรายังฝืนอยากให้เขาเปลี่ยน ใจก็ยิ่งเหนื่อย หากอยากให้เขาศีลดีขึ้น เพราะเราอยากสบาย นั่นคือความยึดมั่นของเราเอง ไม่ใช่เมตตาแท้จริง การปล่อยวางจึงเป็นการกลับมาวางภาระที่ไม่ใช่เรา เมื่อวางได้ใจจะโปร่งเบา ไม่ถูกคำพูดหรือการกระทำของใคร ดึงให้ทุกข์อีกต่อไป การอยู่ร่วมกับคนศีลไม่เสมอกันไม่ใช่เรื่องผิด แต่เป็นโอกาสให้เราเห็นตัวตนที่ยังยึดอยู่ของเรา ทุกครั้งที่เราโกรธ ทุกครั้งที่เราเสียใจ ทุกครั้งที่รู้สึกว่าถูกทำร้าย ลองหยุดนิ่งและถามใจว่าเรากำลังยึดอะไรอยู่ เมื่อเห็นความยึดได้ ใจก็คลาย เมื่อคลายได้ใจก็วาง และเมื่อวางได้ความสงบจะเกิดขึ้นราวกับลมหายใจที่โล่งขึ้นในทันที ไม่มีเสียงใครทำให้เราทุกข์ได้จริง มีเพียงความคิดของเราที่ไปเกาะเกี่ยวเขา ไปดึงเขาเข้ามาทำร้ายใจของเราเอง ปล่อยวางจึงไม่ใช่การตัดความสัมพันธ์ แต่เป็นการตัดความทุกข์ที่เราแบกอยู่ ศีลของใครก็ของคนนั้น แต่ใจของเราคือสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบอย่างที่สุด เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ไม่ว่าใครจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าโลกจะหมุนไปทางไหน ใจเราก็ยังมั่นคง เบาสบายและสงบในธรรม ศีลที่แตกต่างกันนั้นเป็นธรรมชาติของโลก เพราะสัตว์โลกย่อมมีกรรมเป็นของของตน เมื่อศีลไม่เสมอกัน ความคิดไม่เสมอกัน การกระทำไม่เสมอกัน ความทุกข์ที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากใจของเราที่คาดหวังให้เขาเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น ความคาดหวังนี่แหละ คือเชือกเส้นเล็กๆ ที่มัดใจเราเอาไว้กับความผิดหวัง ยิ่งดึงแน่นเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งเจ็บเท่านั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความยึดมั่นเป็นเหตุแห่งทุกข์ เมื่อเรายึดว่าเขาต้องดีขึ้น เขาต้องเข้าใจเรา เขาต้องเกื้อกูลเรา ใจก็ยิ่งหนัก ยิ่งขุ่น ยิ่งถูกเผาไหม้ด้วยความไม่สมหวัง เมื่ออยู่ร่วมกับผู้ที่ศีลไม่เท่ากัน ความกระทบกระทั่งย่อมเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดา คำพูดบางคำอาจทำให้ใจเราสั่น การกระทำบางอย่างอาจทำให้รู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง แต่แท้จริงแล้วสิ่งที่ทำให้เราเจ็บไม่ใช่คำพูดหรือการกระทำนั้น หากแต่เป็นความหมายที่ใจเราไปแต่งเติมขึ้นมาเอง พระพุทธองค์สอนให้เห็นความจริงตามความจริง ไม่ใช่ตามอารมณ์ของตน หากเรามองอย่างเป็นกลาง เราจะเห็นว่าทุกคนทำไปตามกำลังศีลของเขา ตามกิเลสของเขา และตามความไม่รู้ของเขา ไม่ใช่เพราะเขาตั้งใจทำร้ายเราอย่างที่ใจเราคิดปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยอมรับความจริงว่า เราไม่สามารถควบคุมใครได้ สิ่งเดียวที่ควบคุมได้คือใจของเราเอง เมื่อเราวางเขาไว้ตรงที่ที่ควรอยู่ ใจเราจะเบาขึ้นทันที เหมือนวางหินหนักลงจากบ่า การปล่อยวางทำให้เราเห็นความสงบภายในทำให้ใจเปิดกว้าง ไม่ถูกกิเลสของใครหรือของตนเองพัดพาไป และทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกับโลกนี้โดยไม่เหนื่อยล้าเกินไป เพราะความสงบไม่ได้เกิดจากการที่คนรอบข้างมีศีลดีเสมอกัน แต่เกิดจากการที่ใจไม่ผูกตนเองไว้กับการเปลี่ยนแปลงของคนอื่น เมื่อใจไม่ผูกใจก็ไม่เจ็บ เมื่อใจไม่เจ็บ ใจก็พร้อมจะเห็นธรรมได้ชัดเจนขึ้น การปล่อยวางจึงไม่ใช่แค่คำสอน แต่คือการปฏิบัติที่จะนำพาให้ใจเราค่อยๆหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง เมื่อเราเข้าใจความจริงว่า ศีลของแต่ละคนไม่เท่ากัน ใจเราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆภายใน ความโกรธที่เคยพุ่งพล่านจะค่อยๆอ่อนกำลังลง ความน้อยใจที่เคยเต็มอกจะค่อยๆเบาบาง เพราะเราเริ่มรู้แล้วว่า อีกฝ่ายทำไปตามความรู้สึกของเขา ตามนิสัยของเขา ตามกรรมเก่าที่เขาเคยสร้างไว้ ไม่ใช่ทำเพื่อต่อต้านเรา เมื่อตาเห็นตามจริง ใจก็ไม่หลงตีความเกินเหตุ ผู้รู้เท่าทันย่อมไม่ถูกความทุกข์ครอบงำ เมื่อเราเห็นเหตุปัจจัยเบื้องหลังพฤติกรรมของผู้อื่นอย่างแจ่มชัด ความโกรธย่อมแปลเปลี่ยนเป็นความเข้าใจ ความเครียดแค้นย่อมแปลเปลี่ยนเป็นความเมตตา แต่ในความเป็นจริงนั้น การอยู่ร่วมกับผู้ที่ศีลไม่เสมอกัน เป็นบททดสอบที่หนักหนา เพราะใจเรายังไม่มั่นคงพอ ยังมีความอยาก ความคาดหวัง ความยึดมั่น ค้างอยู่ในส่วนลึก เราจึงหวังว่าเขาจะเปลี่ยน หวังว่าเขาจะดีขึ้น หวังว่าเขาจะเข้าใจเราในแบบที่เราอยากให้เข้าใจ และยิ่งหวังมากเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งเหนื่อยมากเท่านั้น เหมือนเราถือถังที่มีรูรั่วอยู่ตลอดเวลา ตักน้ำเติมเท่าไหร่ก็ไม่เคยเต็ม พยายามปรับเขาเท่าไหร่ก็ไม่เคยสำเร็จ เพราะธรรมชาติของเขายังไม่พร้อมจะเปลี่ยน พระพุทธเจ้าจึงสอนให้กลับมาที่ใจของเราเอง ปล่อยวางความอยากควบคุมคนอื่น ปล่อยวางความคิดว่าชีวิตต้องเป็นอย่างที่ใจเราหวัง ปล่อยวางความรู้สึกว่าต้องมีใครสักคนมาเติมเต็มเรา เมื่อใจวางได้แม้เพียงเล็กน้อย ใจก็จะเปิดพื้นที่ให้ความสงบเข้ามาแทนที่ ความวุ่นวายที่เคยบดบังความสุขจะจางไปเหมือนหมอกค่อยๆถูกแสงอาทิตย์ขับออก การปล่อยวางไม่ใช่คำพูดสวยงาม แต่คือการยอมรับความจริงว่า ทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันเอง ไม่มีสิ่งใดอยู่ในกำมือเราอย่างแท้จริง เมื่อเราไม่บังคับเขา เราจะไม่เหนื่อย เมื่อเราไม่ยึดเขา เราจะไม่เจ็บ และเมื่อเราไม่ฝากความสุขไว้ที่ใคร เราจะไม่หวั่นไหวต่อการกระทำของใครอีกต่อไป ความสงบที่แท้จริงจึงเกิดจากใจที่รู้จักปล่อย จิตที่รู้จักวาง และปัญญาที่รู้จักมองเห็นโลกตามความเป็นจริง ด้วยเหตุนี้เอง การปล่อยวางจึงเป็นประตูเดียวสู่ความสงบ เป็นทางออกจากความทุกข์ที่เกิดจากการอยู่ร่วมกับผู้ที่ศีลไม่เสมอกัน และเป็นเส้นทางที่นำเราเข้าใกล้ธรรมมากขึ้นทุกลมหายใจ เมื่อเราตระหนักชัดว่า โลกนี้เต็มไปด้วยผู้คนที่มีพื้นจิตต่างกัน มีศีลต่างกัน มีความคิดต่างกัน ใจเราจะเริ่มเรียนรู้ที่จะไม่เอาตัวเองไปผูกไว้กับพฤติกรรมของใคร พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า โลกเป็นของโลก ผู้คนย่อมเป็นไปตามวิสัยของเขา บางคนมีศีลบริสุทธิ์ บางคนมีศีลขาดพร่อง บางคนยังถูกกิเลสครอบงำหนัก จนไม่อาจควบคุมคำพูดหรือการกระทำของตนได้เลย เมื่อเราไม่เข้าใจความจริงนี้ ความทุกข์จึงปะทุขึ้นทันทีเมื่อถูกกระทบ แล้วเราก็สร้างภาระอีกชั้นหนึ่งให้ใจ ด้วยการตัดสินเขา โกรธเขา เกลียดเขา ทั้งที่แท้จริงแล้ว เขาก็เป็นเพียงผู้ที่ยังไม่รู้ ยังไม่เห็น ยังไม่เข้าใจคำเช่นเดียวกับเราในวันก่อนๆ อยู่ร่วมกับผู้ที่ศีลไม่เสมอกันนั้น ใจเราจะถูกทดสอบครั้งแล้วครั้งเล่า บางครั้งถูกพูดให้เจ็บ บางครั้งถูกทำให้ผิดหวัง บางครั้งถูกละเลยจนใจแหลกสลาย แต่ทุกครั้งที่ความเจ็บมาถึง หากเราตั้งสติได้เพียงเล็กน้อย เราจะเห็นว่าแท้จริงแล้วความเจ็บนั้นเกิดขึ้นในใจเราเอง ไม่ได้เกิดจากตัวเขาโดยตรง คำพูดของเขาคือเสียง การกระทำของเขาคือเงา แต่สิ่งที่ทำให้เราทุกข์คือการที่ใจเราไปเกาะเกี่ยวเสียงและเงานั้น ไปตีความ ไปเติมความหมาย ไปเรียกร้องให้เขาเป็นอย่างที่เขาไม่อาจเป็นได้ พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า อย่ายึดถือสิ่งที่เปลี่ยนแปลง เพราะเมื่อเรายึดเราก็พร้อมที่จะผิดหวัง และเมื่อผิดหวังใจก็ถูกไฟแห่งตัณหาเผาผลาญซ้ำแล้วซ้ำเล่า การปล่อยวางจึงเป็นการดับไฟจากต้นเหตุ ไม่ใช่การตัดสัมพันธ์ ไม่ใช่การผลักใครออกจากชีวิต แต่คือการนำใจกลับมาสู่ความจริงว่า เขาเป็นของเขา เราเป็นของเรา ไม่ใช่เพราะใจแข็ง แต่เพราะรู้ว่าการจับสิ่งที่ไม่มั่นคงไว้แน่น ๆ คือความเจ็บปวดระยะยาว เมื่อใจเราเริ่มวางคนอื่นได้ ใจก็จะหันกลับมาวางตัวเราเองด้วย เราจะเห็นความยึดที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ว่าเราอยากควบคุม อยากให้เขาเป็นอย่างใจเรา อยากให้เขาทำให้เราสบายใจ แต่เมื่อรู้เท่าทันความอยากนี้ ปัญญาจะค่อยๆเจริญขึ้น เหมือนแสงไฟเล็กๆ ที่ค่อยๆ สว่างเมื่อความมืดถูกผลักออก ใจจะเริ่มเบา เริ่มคลาย เริ่มรู้จักอยู่กับความจริงอย่างที่มันเป็น ไม่ใช่อย่างที่ใจอยากให้เป็น ปล่อยวางแล้ว ใจจะไม่หวั่นไหวต่อศีลของใคร ไม่หวั่นไหวต่อถ้อยคำใด ไม่หวั่นไหวต่อการกระทำที่เคยทำให้เจ็บปวด เพราะเรารู้แล้วว่า ความสงบนั้นอยู่ในใจเราเอง ไม่ได้อยู่ที่ว่าใครจะมีศีลดีหรือไม่ดีเพียงใด การปล่อยวางจึงเป็นประตูเดียวที่นำเราเข้าสู่ความสงบแท้ทำให้ใจเป็นอิสระจากความทุกข์ที่เกิดจากการอยู่ร่วมกับผู้ที่ศีลไม่เสมอกันอย่างแท้จริง เมื่อใจเริ่มรู้ธรรมะมากขึ้น เราจะเห็นชัดว่า แท้จริงแล้ว ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากการที่ผู้อื่นมีศีลต่ำกว่า หรือทำอะไรที่ผิดใจเรา แต่ทุกข์เกิดจากความคาดหวังลึกๆ ที่เรามีต่อเขา ความอยากให้เขาเป็นแบบที่ใจเราอยากให้เป็น และเมื่อเขาไม่เป็นอย่างนั้น ใจก็เกิดการต่อต้าน เกิดการดิ้นรน เกิดการเรียกร้องว่าทำไมเขาไม่เหมือนที่เราคิด พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความอยากเป็นเหตุแห่งทุกข์ นี่คือความจริงที่แหลมคมที่สุด เพราะทันทีที่ใจเราบังคับโลกให้หมุนตามใจเรา ใจของเราก็เริ่มเจ็บโดยอัตโนมัติ เหมือนเราดึงเชือกที่มัดแน่นเกินไป ยิ่งดึงก็ยิ่งเจ็บ การอยู่ร่วมกับผู้ที่ศีลไม่เท่ากันนั้น จึงไม่ใช่ปัญหาที่แท้จริง แต่เป็นบทเรียนที่ให้เห็นความยึดของใจเรา เห็นความไม่พอใจที่ผุดขึ้นอย่างรวดเร็ว เห็นความโกรธที่เกิดเพียงเพราะคำพูดไม่กี่คำ เห็นความรู้สึกน้อยใจที่เกิดขึ้นเพียงเพราะอีกฝ่ายไม่ทำในสิ่งที่เราคิดว่าควรทำ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาทำให้เรา แต่คือสิ่งที่ใจเราสร้างขึ้นเองจากความหลงผิด พระพุทธองค์ทรงสอนให้เห็นอนัตตา เห็นว่าทุกสิ่งล้วนปราศจากตัวตน เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจเราจะค่อยๆคคลายจากการยึดมั่นที่ฝังแน่นอยู่ ปล่อยวางในทางธรรมจึงไม่ใช่การหันหลังหนี ไม่ใช่การทำใจแข็ง ไม่ใช่การฝืนยิ้มทั้งที่ข้างในเจ็บ แต่คือการกลับมามองตามความจริงว่า เขาเป็นเขา เราเป็นเรา เขามีกรรมของเขา เรามีกรรมของเรา และแต่ละคนก็ต้องรับผลของกรรมของตนเอง ไม่มีใครสามารถฝืนทำได้ เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจเราจะหยุดเรียกร้อง หยุดบังคับ และหันมาเปลี่ยนตัวเองแทน เพราะรู้แล้วว่าเรามีอำนาจเพียงกับใจของเราเท่านั้น ไม่ใช่ใจของใครอื่น และเมื่อเราวางใจได้ถูกต้อง โลกภายนอกจะไม่สามารถทำให้ใจเราหนักได้อีก แม้ผู้ที่ศีลไม่เสมอกัน จะยังคงทำในสิ่งเดิม พูดอย่างเดิม คิดอย่างเดิม ใจของเราก็จะไม่สั่นไหวตามเหมือนก่อน เพราะใจไม่ยึดสิ่งภายนอกเป็นที่ตั้งแล้ว ความสงบจะเกิดขึ้นในทันทีที่ใจยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีสิ่งใดควบคุมได้ ไม่มีใครเป็นของเรา ไม่มีใครมาเติมเต็มเราได้ นอกจากความเข้าใจธรรมภายในใจเราเอง การอยู่ร่วมกับโลกที่เต็มไปด้วยผู้คนที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เป็นทางตรงที่พาใจไปสู่ความเบาสบายอย่างแท้จริง เพราะเมื่อเราหยุดยึดถือ ใจก็หลุดพ้นจากความทุกข์ที่เราแบกไว้นานแสนนาน เมื่อเรามองเห็นความจริงของชีวิตชัดขึ้น เราจะเริ่มเข้าใจว่า เหตุแห่งความทุกข์ไม่ใช่เพราะผู้อื่นเป็นคนไม่ดี ไม่ใช่เพราะเขาศีลต่ำกว่า แต่เพราะใจเรายังไม่รู้จักวางสิ่งที่เกินความสามารถของเรา เมื่อเราไปยึดกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ใจเราก็ถูกกดทับด้วยความฝืนอยู่ตลอดเวลา เหมือนการพยายามประคองน้ำในมือ ยิ่งบีบแน่นเท่าไหร่ น้ำก็ยิ่งไหลออกมากเท่านั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า สังขารทั้งปวงไม่ควรยึดมั่น เพราะทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่มีใครคงที่ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบตามใจเราได้ ศีลของแต่ละคนคือผลของกรรมเก่า เป็นนิสัยที่สั่งสมมาหลายภพหลายชาติ บางคนมีศีลเข้มแข็ง บางคนมีศีลอ่อนแอ บางคนยังถูกกิเลสดึงไปซ้ายทีขวาที จนควบคุมตนเองแทบไม่ได้ การอยู่ร่วมกับคนที่ศีลไม่เสมอกัน จึงเหมือนการเดินเข้าไปในสนามทดสอบใจ ทุกคำพูดที่เขากล่าว ทุกการกระทำที่เขาทำกลายเป็นเงาสะท้อนให้เราเห็นใจตัวเองชัดเจน เห็นความโกรธที่ซ่อนอยู่ เห็นความอยากให้เขาเป็นอย่างใจเรา เห็นความหวั่นไหวที่เกิดขึ้น เพียงเพราะคำพูดไม่กี่คำ และเมื่อเห็นชัดขึ้น ใจก็จะเริ่มตั้งคำถามว่า เราอยากควบคุมใครเพื่ออะไร พระพุทธองค์สอนให้รู้จักเมตตา เมตตาที่แท้จริงไม่ใช่การพยายามเปลี่ยนผู้อื่นให้ดีขึ้นตามใจเรา แต่เป็นการเข้าใจว่าเขายังเดินทางไม่ถึงจุดที่เราอยู่ เขายังมีหลุมมีบ่อในใจที่เราผ่านมาแล้ว และเขาก็ต้องใช้เวลาเช่นเดียวกับที่เราเคยใช้เวลา เมื่อมองจากมุมนี้ ความโกรธจะค่อยๆ กลายเป็นความสงสาร ความน้อยใจจะค่อยๆ กลายเป็นความเข้าใจ และความเจ็บปวดจะค่อยๆ คลายลง การปล่อยวางจึงเป็นสิ่งที่ต้องเกิดจากปัญญา ไม่ใช่การพยายามตัดใจแบบฝืนๆ แต่คือการเห็นความจริงซ้ำๆว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของใครเลย ไม่ได้เป็นเจ้าของคำพูดของใคร ไม่ได้เป็นเจ้าของการกระทำของใคร เขามีทางของเขา เรามีทางของเรา หากเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้อย่างลึกซึ้ง ใจจะเหมือนถูกปลดโซ่ตรวนที่แบกไว้โดยไม่รู้ตัว จะเริ่มเบาขึ้น โล่งขึ้น และสงบขึ้น เมื่อปล่อยวาง โลกเดิมๆที่เคยทำให้เราทุกข์จะไม่สามารถทำร้ายเราได้อีก คำพูดที่เคยทำให้ใจสั่นจะเบาลงเหมือนลมพัดผ่าน การกระทำที่เคยทำให้เจ็บลึก จะกลายเป็นเพียงเรื่องราวหนึ่งในโลกธรรม ใจจะไม่หวั่นไหว เพราะรู้แล้วว่า ทุกคนทำไปตามศีลของตน ไม่ได้ทำเพื่อให้เราทุกข์ ความสงบที่ได้จากการปล่อยวางนี้เอง คือสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า คือความสุขที่ประณีตที่สุด เป็นความสงบที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร ไม่ต้องรอให้ใครเปลี่ยน ไม่ต้องให้โลกเป็นไปตามใจเราเลยแม้แต่น้อย เมื่อใจเราค่อยๆซึมซับสัจธรรมว่า ผู้อื่นเป็นไปตามเหตุปัจจัยของเขา ใจเราจะเริ่มหยุดสร้างภาระที่ไม่จำเป็นให้กับตนเอง ทุกครั้งที่เราเจอคนศีลไม่เสมอกัน เจอการกระทำที่ทำให้ขุ่นใจ เจอคำพูดที่ทำให้รู้สึกด้อยค่า เราจะเริ่มเห็นว่า แท้จริงแล้วเรากำลังถูกหลอกโดยอารมณ์ของตัวเอง ไม่ใช่ถูกทำร้ายโดยเขา สิ่งใดเกิดเพราะเหตุปัจจัย เมื่อเหตุปัจจัยดับ สิ่งนั้นก็ดับ คนที่ศีลยังหย่อนก็เพราะเหตุแห่งกิเลสยังแรง คนที่ใจยังไม่นิ่ง ก็เพราะเหตุแห่งความไม่รู้ยังครอบงำ เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ ใจก็จะไม่รีบตัดสินใคร ไม่รีบเก็บเอามาใส่หัวใจเหมือนก่อน ศีลที่ไม่เท่ากันนั้น หากมองด้วยความหลงจะเห็นเป็นภัย แต่หากมองด้วยปัญญาจะเห็นเป็นครูชั้นยอด เพราะความแตกต่างของผู้อื่นทำให้เราเห็นเงาของกิเลสในใจตนเองชัดขึ้น ทำให้เรารู้ว่าเรายังยึดอะไรอยู่ ยังเสียดายอะไรอยู่ ยังฝากความสุขไว้กับใครอยู่ และเมื่อรู้เช่นนี้ ใจก็มีโอกาสพัฒนา มีโอกาสเติบโต มีโอกาสปล่อยสิ่งที่เคยคิดว่าขาดไม่ได้ การปล่อยวางไม่ใช่การทิ้ง แต่คือการคืนสิ่งที่ไม่ใช่ของเราให้กับโลก เราคืนความคาดหวังให้กับลม คืนความอยากควบคุมให้กับกิเลส คืนความเจ็บปวดให้กับเหตุปัจจัยที่มันเกิดมา และหันกลับมาเก็บรักษาใจของเราให้สงบ ให้เบาสบาย ให้ตั้งมั่นอยู่บนความจริงของธรรม เมื่อใจเริ่มวาง เราจะรู้สึกเหมือนแบกหินหนักมานานแล้วเพิ่งวางลง ไหล่จะเบา หน้าอกจะโล่ง และลมหายใจจะเป็นอิสระอีกครั้ง พระพุทธองค์สอนว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นโลกตามความเป็นจริง และเมื่อเห็นความจริงแล้ว การอยู่ร่วมกับผู้ที่ศีลไม่เสมอกัน จะไม่ใช่ความทรมานอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นเวทีแห่งการฝึกใจ ฝึกสติ ฝึกเมตตา ฝึกการวางเฉยอย่างมีปัญญา เราจะไม่หวั่นไหวต่อคำพูดของใคร ไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ของใคร ซึ่งเป็นความสุขที่พระพุทธองค์ทรงกล่าวว่า เป็นสุขที่ประณีตที่สุด เป็นสุขของผู้ที่เริ่มเดินพ้นจากอำนาจของกิเลส และก้าวเข้าสู่โลกของความเป็นอิสระภายในอย่างแท้จริง